สวัสดีนะครับน้องๆทุกๆคนวันนี้ น้องๆก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมนะ ก็คือ JOBITV นั่นเองทำไมต้องมีเอ็กโคด้วยเนี่ย โอเคครับวันนี้พี่จะมานำเสนอการฟาร์มเพชรให้ได้200ล้าน แบบชัวร์ชัวร์แน่นอนนะครับผมมันจะยากจะเย็นสักแค่ไหนมันไม่สำคัญนะครับสำคัญอยู่ที่ว่าตัวละครที่เราต้องมีก็คือซูเปอร์ไซย่าในตำนานโบลี่ของเรานั่นเองนะครับจำเป็นจะต้องเลเวล80ไหม ถ้า80ได้ก็ดีนะครับเพราะว่าโบลี่นี้ก็จะ buff damage ตัวเองขึ้นในทุกๆ wave นะครับถ้าเราอัพ80มันก็จะเพิ่มทีละ300นะฮะมันเป็นตัว damage หลักของเราเลยนะครับที่จะทำให้ขึ้นหลักร้อยล้าน200ล้านกันเลยทีเดียวนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนเสริมในภาคพื้นดินนะครับก็จะเป็น X Channel ก็จะมีการ buff damage ในทุกๆ wave เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะน้อยนะฮะเป็นตัวที่โจมตีได้เร็วและแรงนะครับต่อมานะครับก็คือกิลกาเมสที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวไว้กันต้นเกมนั่นเองนะครับขาดไม่ได้เลยไอ้หนุ่มผมทองคนนี้ ต่อมานะครับตัว buff ของเราตัวที่อยู่บน meta มาตั้งนานจำเป็นมากๆเลยนะครับเพื่อ boost damage ให้กับโบรี่และเอ็กนอร์นะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็น พี่หนวดดาว6ดำเฮ้ยไม่ใช่ หนวดดำ6ดาวนะครับทำไมเราถึงต้องมีหนวดดำ6ดาวเพราะว่า1เลยนะครับเราจำเป็นจะต้องหนืด monster ทำไมถึงต้องให้ monster เดินช้าครับเพราะว่าโบรี่ของเราตัว damage หลักของเรานะครับโจมตีช้ามากใช้เวลาในการโจมตีแต่ละครั้ง1ครั้งเท่ากับ16วิ เราเลยจำเป็นจะต้องมีหนวดดำเอามาไว้หนืดนั่นเองนะครับและตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือ น้องบลูมานั่นเองถึงแม้ว่าจะมีตัวละครที่มาชิงบัลลังก์ไปที่เรียบร้อยแล้วก็คือเซลแมนเอ็กนอร์4ดาวนั่นเองนะครับแต่ว่าพี่ยังคงใช้น้องบลูมาอยู่นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียอะไรดีเสียลูกตา เสียนาฬิกา
Nope.
เสียเวลา เราไปรับชมกันเลย มาถึงเราก็วางก่อนเลยกิลกาเมสไว้กันฐานนะครับผม ต่อมานะครับเราก็วางบูมาเลยนะครับ ก่อนวางบูมานะครับเราต้องอัพกิลกาเมสนะครับให้เป็นขั้น2ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ากิลกาเมสนะครับจะได้ป้องกันตัว power นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาวางโบลี่กันเลยนะครับ ตรงจุดนี้เลยนะ ทุกคน แล้วก็อัพให้เต็มนะครับ เพราะว่า มอนแอร์ก็มาแล้วนะครับ ใน wave ที่ 13 นะ โอเคครับผม ต่อมานะครับ เราก็วางหนวดดำเลยนะครับ เราจะวางเป็น 2 ตัวนะครับ ในทุกจุดนะ แล้วก็ปรับเป็น first เป็น last นะครับ เห็นไหมฮะ ทางนี้จะเป็น first นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น last นะครับผม โอเค มาวางต่อเลยดีกว่านะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเริ่มวางเออร์วินนะครับ วางตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เพื่อว่าเราจะได้วัดระยะว่า buff ตรงนี้จะวางเอ็กคานอตรงไหนนะครับ แล้วก็วางตัวละครตรงไหนที่ไม่โดน buff 1 และ buff 2 นะครับผม โอเคครับ หลังจากนั้นนะ เราก็เริ่มวางเอ็กคานอกับ กิลกาเมสเลยนะครับ วางตัวที่เหลือให้หมดเลย ให้โดน buff 3 นะ อย่าลืม buff ด้วยนะครับ กด buff ตลอดนะครับ เพื่อจะได้ boost damage ของเอ็กคานอแล้วก็โบลี่นะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปพี่จนจบโย ฝากไปซื้อเสื้อกับกางเกงของพี่ด้วยโย ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปเลยโยอ๋อโอเคครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะไม่ได้พลาดในการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไป สำหรับวันนี้ bye bye.